แสงแดดยามบ่ายแก่ๆทอดผ่านกระจกบานยักย้ายของเพนท์เฮาส์หรูชั้นบนสุดใจกลางมหานครที่พลุกพล่านสะท้อนประกายวับวาวบนพื้นหินอ่อนนำเข้าจากอิตาลีเย็นเฉียบ นายสมบัติในชุดเสื้อคลุมผ้าไหมเนื้อดีนั่งเอนหลังอยู่บนเก้าอี้เท้าแขนดีไซน์ล้ำยุคจิบกาแฟเบนราคาแพงที่เลขาชงมาให้อย่างรู้ใจเขากวาดตามองวิวทิวทัศน์เบื้องล่างที่ดูราวกับเป็นของเล่นชิ้นเล็กๆอยู่ในอุ้งมือความมั่งคั่งที่เขาสั่งสมมาตลอดชีวิตทำให้ทุกสิ่งอยู่ภายใต้การควบคุมไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้ที่เงินของเขาจะซื้อหาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทางกายภาพ ประสบการณ์สุดพิเศษหรือแม้กระทั่งอิทธิพลเหนือชีวิตผู้คนจำนวนมาก แต่กระนั้นภายใต้ความสมบูรณ์แบบที่น่าอิจฉานี้กลับมีความรู้สึกบางอย่างที่กัดกินอยู่ในส่วนลึกของจิตใจความรู้สึกที่ชื่อว่าความเบื่อหน่ายชีวิตที่ไร้ซึ่งอุปสรรคความท้าทายหรือแม้แต่ความไม่แน่นอนได้กลายเป็นความจำเจที่น่าสะพรึงกลัดว่าอาหารรสเลิศไม่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นการเดินทางไปในที่แปลกใหม่ก็ดูเหมือนกันไปหมดความสัมพันธ์กับผู้คนก็ล้วนมีแต่ผลประโยชน์แอบแฝงทุกอย่างคาดเดาได้ง่ายเหมือนดูหนังเรื่องเดิมซ้ำๆไปเรื่อยๆในโรงภาพยนตร์ส่วนตัวที่หรูหราที่สุดในโลก ความกระหายในรสชาติใหม่ๆของชีวิตเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่ความต้องการเล็กๆแต่เป็นความกระหายอย่างรุนแรงที่จะหลุดพ้นจากกรงทองแห่งความสะดวกสบายนี้นายสมบัติปรารถนาที่จะสัมผัสกับสิ่งที่ไม่สามารถซื้อหาได้ด้วยเงินตราสิ่งที่ดิบเถื่อนไม่มีการปรุงแต่งไม่สามารถบงการได้ความคิดเกี่ยวกับการผจญภัยผุดขึ้นมาในห้วงสำนึกที่อ่อนล้าเขานึกถึงสารคดีเกี่ยวกับธรรมชาติอันโหดร้าย หรือเรื่องราวของนักสำรวจผู้กล้าหาญที่เผชิญหน้ากับอันตรายในดินแดนที่ไม่เคยมีใครย่างกรายไปถึง ณัฐพลเสียงทุ้มต่ำของนายสมบัติเอ่ยเรียกเลขาหนุ่มที่นั่งทำงานอยู่ไม่ไกลณัฐพลหนุ่มวัยสามสิบต้นๆผู้ปราดเปรียวฉลาดและมีประสิทธิภาพสมุดจดเล่มเล็กกับปากกาพร้อมอยู่ในมือทันทีที่เจ้านายออกคำสั่ง หาสถานที่ให้ผมหน่อยสถานที่ที่ผมจะรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง แววตาของณัฐพลฉายแววประหลาดใจระคนกังวลเขารู้ดีว่าเมื่อเจ้านายของเขาเริ่มเบื่อนั่นหมายถึงการแสวงหาความท้าทายครั้งใหม่ ที่มักจะเกินกว่าขอบเขตปกติเสมอ สถานที่แบบไหนครับนาย รีสอร์ทแปลกใหม่หรือกิจกรรม extreme sport นายสมบัติส่ายหน้าช้าๆไม่ใช่แค่นั้นผมต้องการบางสิ่งที่ดิบเถื่อนกว่านั้นป่าป่าลึกที่สุดเท่าที่จะหาได้ที่ที่มีสัตว์ป่าดุร้ายที่ที่ยังไม่ถูกมนุษย์รบกวนจนเสียความเป็นธรรมชาติไปหมดที่สำคัญ เขายกยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ที่มีเรื่องเล่าลี้ลับเรื่องอาถรรพ์ ยิ่งอันตรายยิ่งดี ณัฐพลกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากการหาสถานที่ล่าสัตว์ตามปกติก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่การหาสถานที่ที่ อันตรายที่สุดและมีเรื่องลี้ลับตามความต้องการของเจ้านายผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องงมงายอย่างนายสมบัติเป็นอีกเรื่องหนึ่งเขาจดบันทึกรายละเอียดลงในสมุดอย่างรวดเร็วแม้ในใจจะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีก็ตาม ไม่นานหลังจากนั้นณัฐพลก็กลับมาพร้อมข้อมูลเกี่ยวกับป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศเป็นป่าที่ขึ้นชื่อในหมู่พรานพื้นถิ่น ถึงความอาถรรพ์มีสัตว์ป่าหายากที่เชื่อกันว่ามีพลังเหนือธรรมชาติและเป็นเขตที่น้อยคนนักจะกล้าเข้าไปลึกกว่าแนวป่าชั้นนอกเรื่องเล่าเกี่ยวกับดวงไฟประหลาดในยามค่ำคืนถูกกล่าวขานกันปากต่อปากนายสมบัติฟังด้วยความสนใจอย่างยิ่งนี่คือสิ่งที่เขาตามหา ยอดเยี่ยมนายสมบัติลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเดินไปที่กระจกและมองไปยังป่าคอนกรีตเบื้องล่างด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขาเห็นตัวเองเป็นผู้พิชิตคนใหม่ที่กำลังจะเดินทางไปพิชิตธรรมชาติอันเร้นลับและเอาชนะความกลัวที่คนธรรมดาทั่วไปมี เตรียมทุกอย่างให้พร้อมที่สุดอุปกรณ์ล่าสัตว์ที่ดีที่สุดทีมงานที่จำเป็นที่สุดและติดต่อชูชัยด้วยบอกเขาว่าผมจะพาไปล่าสัตว์ในป่าที่รับรองว่าไม่เหมือนครั้งไหนๆที่ผ่านมา ชูชัยเพื่อนร่วมวงการธุรกิจและเป็นหุ้นส่วนในการแสวงหาความตื่นเต้นต่างๆของนายสมบัติไม่ว่าจะเป็นการแข่งรถผิดกฎหมายการพนันวงใหญ่หรือการลงทุนในโครงการเสี่ยงๆไม่เคยปฏิเสธคำ ชวนของนายสมบัติเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาก็เป็นเช่นเดียวกับนายสมบัติเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ซ้ำซากและพร้อมจะกระโดดเข้าสู่ความท้าทายใหม่ๆเสมอ ดังนั้นการเดินทางสู่ป่าลึกเพื่อตอบสนองคอความกระหายอในความตื่นเต้นขององค์กลุ่มเศรษฐีผู้เย่อหยิ่งงอจึงถูกกำหนดขึ้นอย่างรวดเร็วและไร้การไตร่ตรองถึงผลที่จะตามมาพวกเขาเตรียมตัวอย่างอเต็มที่ด้วยความมั่นใจในอำนาจของเงินตราและเทคโนโลยี โดยหารู้ไม่ว่าเส้นทางที่เรืออกเดินด้อวยอความคึกกอขนองและไม่เข้าพนันกำลังจะนำพาพวกเขาไปสู่ห้วงลึกแห่งความสยดสยองที่แม้แต่เงินมหาศาลก็ไม่อาจซื้อทางรอดได้และสิ่งที่รอคอยอยู่ในเงามืดของป่าไม่ใช่แค่สัตว์ป่าหายากแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่เก่าแก่ดิบเถื่อนและกระหายมากกว่าที่พวกเขา จะจินตนาการถึง หลังจากได้รับบัญชาจากนายสมบัติณัฐพลเลขาหนุ่มผู้มีประสิทธิภาพก็เริ่มดำเนินการตามหาผู้นำทางในทันทีด้วยเครือข่ายและข้อมูลที่เขามีอยู่ในมือชื่อของพรานบุญก็ปรากฏขึ้นมาอย่างรวดเร็วเขาเป็นที่รู้จักในหมู่ผู้ที่เคยเดินทางเข้าป่าลึกว่าเป็นพรานมือเก๋าวัยราว สี่สิบ ปีมีความเข้าใจในธรรมชาติป่าอย่างลึกซึ่งสามารถอ่านร่องรอยสัตว์ได้อย่างช่ำชองและที่สำคัญเขาเคยเข้าออกป่าลึกที่หลายคนเชื่อว่ามีอาถรรพ์มาแล้วหลายครั้งแม้จะไม่เคยเข้าไปถึงใจกลางหรือใช้เวลานานเหมือนพรานรุ่นเก่าๆแต่ประสบการณ์ของเขาก็ถัก อือว่าเหนือกว่าพรานคนอื่นๆในยุคนี้มาก การติดต่อเกิดขึ้นทางโทรศัพท์ณัฐพลใช้ทักษะการเจรจาเสนอค่าตอบแทนที่สูงเลี้ยวชนิดที่เรียกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สุดที่พรานคนหนึ่งจะได้รับจากการนำทางเพียงอครั้งเดียวพรานบุญฟังด้วยความเงียบงันอยู่ที่ปลายสาย ในกระท่อมไม้เล็กๆริมชายป่าอันห่างไกลแสงไฟจากหลอดตะเกียงสลัวสลัวส่องกระทบใบหน้ากร้านแดดของเขาที่ฉายแววประหลาดใจระคนไม่เชื่อหู ค่าตอบแทนที่คุณเสนอมา มันมากจริงๆครับคุณ เสียงของพรานบุญแหบแห้งเล็กน้อยจากวัยและประสบการณ์ที่โชคโชนในป่าแต่ว่า ป่าที่คุณบอกว่านายอยากจะเข้าไปป่าไหนครับ ณัฐพลไม่ลังเลที่จะเอ่ยชื่อป่าตามที่นายสมบัติแจ้งมาชื่อป่าที่ขึ้นชื่อในตำนานท้องถิ่นว่าเป็นป่าผีโพงหรือป่าอาถรรพ์ที่นี่เองที่สีหน้าของพรานบุญเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดแววตาที่เคยสงบนิ่งราวผิวน้ำในป่าใหญ่ฉายแววลังเลและความกังวล ป่านั้นหรือครับพรานบุญทวนคำเสียงแผ่วเบาเหมือนกำลังชั่งใจกับบางสิ่งบางอย่างป่านั้นมัน มันมีเรื่องเล่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุณณัฐพลชาวบ้านแถวนี้เชื่อว่ามันเป็นเขตของของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่สัตว์ป่าธรรมดา เขาเล่ากันว่าเคยมีคนเข้าไปแล้วหายสาบสูญไปเฉยๆบางทีก็เห็นดวงไฟลอยไปมาในตอนกลางคืนซึ่งคนเฒ่าคนแก่บอกว่านั่นคือผีโพง ณัฐพลฟังด้วยความไม่เชื่อเท่าไหร่เขาเติบโตมาในเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์เรื่องเล่าพวกนี้ฟังดูงมงายสำหรับเขาแต่เขาก็ยังคงความเป็นมืออาชีพเรื่องพวกนั้นคงเป็นแค่ตำนานชาวบ้านแหละครับพรานบุญ ทางเรามีอุปกรณ์ครบครันปืนดีๆเทคโนโลยีทันสมัยไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนั้นหรอกครับที่เราต้องการคือความชำนาญในการนำทางการหาแหล่งน้ำแหล่งอาหารและการเอาตัวรอดในป่าลึกจริงๆเท่านั้น คำพูดของณัฐพลทำให้พรานบุญเงียบไปอีกครั้งเขารู้ดีว่าความมั่นใจของคนเมืองมาจากความไม่รู้และความเย่อหยิ่งเขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างในป่าแห่งนั้นจริงๆไม่ใช่แค่ตำนานแต่ความจริงที่ชาวบ้านหลีกเลี่ยงแต่ค่าตอบแทนที่สูงลิ่วมันสูงเสียจนเขาสามารถนำเงินไปใช้หนี้สินซ่อมแซมบ้านหรือแม้แต่เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้แดงลูกชายบุญธรรมได้ แดงหนุ่มวัยยี่สิบกว่ากว่าผิวคล้ำกร้านแดดตามแบบฉบับลูกป่านั่งอยู่ไม่ไกลจากพรานบุญเขาได้ยินบทสนทนาทั้งหมดและใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดแดงเองก็เคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับป่าผีโพงมาไม่น้อยและความกลัวฝังลึกอยู่ในใจของเขามากกว่าพรานบุญผู้มีประสบการณ์เสียอีกเขามองพรานบุญด้วยสายตาอ้อนวอนราวกับจะบอกว่าอย่ารับงานนี้เลยพ่อ พรานบุญเห็นสายตาของแดงแต่สายตาของเขาก็ถูกดึงดูดด้วยจำนวนเงิน ที่ณัฐพลเสนอมามันเป็นการต่อสู้ระหว่างความกลัวความเคารพต่อสิ่งเร้นลับกับความจำเป็นทางด้านปากท้องและโอกาสที่ดีกว่าในชีวิตความลังเลยังคงฉายชัดบนใบหน้าของเขาแต่สุดท้ายความต้องการทางโลกก็เอาชนะ ก็ได้ครับคุณณัฐพลพรานบุญตอบตกลงด้วยน้ำเสียงที่หนักอึ้งกว่าเดิมเล็กน้อยผมผมจะรับงานนี้ครับแจ้งวันเวลาและจุดนัดพบมาได้เลยครับ ณัฐพลยิ้มอย่างโล่งงอกเขาจัดการปิดการเจรจาอย่างรวดเร็วไม่ได้รับรู้ถึงความกังวลที่แท้จริงในน้ำเสียงของพรานบุญและไม่ได้สังเกตเห็นความหวาดหวั่นอย่างชัดเจนบนใบหน้าของแดงผู้นั่งอยู่เคียงข้าง ในกระท่อมไม้เล็กๆแสงไฟยังคงสลัวแดงรีบเข้าไปหาพรานบุญด้วยใบหน้าตื่นตระหนกพ่อครับป่าผีโพงนะครับ พ่อรับงานนี้จริงๆหรือครับมันอันตรายนะครับพ่อ พรานบุญถอนหายใจยาวมองออกไปยังความมืดของแนวป่าเบื้องนอกพ่อรู้แดง แต่มันเป็นเงินก้อนใหญ่มากมากพอที่เราจะสบายไปได้อีกนานบางทีเรื่องเล่าพวกนั้นอาจจะเป็นแค่เรื่องที่คนเขาปั้นขึ้นมาก็ได้เขาพยายามปลอบตัวเองแต่ในใจลึกๆพรานบุญรู้ดี ว่าเรื่องเล่าพวกนั้นมักจะมีเค้าความจริงเสมอ การตกลงรับงานครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การว่าจ้างผู้นำทางแต่เป็นการเปิดประตูสู่หายนะที่กำลังจะมาถึงโดยมีผู้ที่รู้ถึงอันตรายอย่างแท้จริงถูกชักนำเข้าสู่เส้นทางด้วยอำนาจของเงินตราอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทันทีที่ณัฐพลยืนยันการว่าจ้างพรานบุญพร้อมลูกน้องได้สำเร็จคณะของนายสมบัติก็เริ่มกระบวนการเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญอย่างเต็มรูปแบบราวกับการทำสงครามย่อยๆที่ใช้งบประมาณมหาศาลสำนักงานของนายสมบัติที่ปกติใช้จัดการเรื่องธุรกิจและอสังหาริมทรัพย์มูลค่านับพันล้านบาทถูกเปลี่ยนสภาพเป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราวสำหรับการเดินทางเข้าป่าลึกที่ไม่เหมือนครั้งใดๆที่ผ่านมา อุปกรณ์ล่าสัตว์ที่ดีที่สุดในโลกถูกนำเข้าจากต่างประเทศปืนไรเฟิลความแม่นยำสูงสำหรับล่าสัตว์ขนาดใหญ่ พร้อมกล้องเล็งพลังสูงที่มองเห็นได้แม้ในที่มืดสนับปืนและกระสุนชนิดพิเศษสำหรับสัตว์ป่าแต่ละประเภทชุดเสื้อผ้าและรองเท้าเดินป่าที่ผลิตจากวัสดุสังเคราะห์น้ำหนักเบาระบายอากาศได้ดีแต่แข็งแรงทนทานต่อการฉีกขาดและสภาพอากาศสุดขั้วกระเป๋าเป้สะพายหลังที่ออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ราคาแพงระยับและอุปกรณ์ตั้งแคมป์แบบครบวงจรที่เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยสูงสุดเช่นเต็นท์ที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิ และป้องกันแมลงงอย ห้างดีเยี่ยมถุงนอนที่สามารถทนความหนาวเย็นได้ถึงจุดเยือกแข็งและเปลสนามแบบพับเก็บได้ เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดถูกนำมาใช้สนับสนุนการเดินทางครั้งนี้เครื่องระบุตำแหน่งผ่านดาวเทียม จี พี เอส รุ่นล่าสุดที่สามารถระบุพิกัดได้อย่างแม่นยำแม้ในป่าทึบโทรศัพท์ผ่านดาวเทียม ที่ทำให้สามารถสื่อสารได้จากทุกที่บนโลกอุปกรณ์กล้องถ่ายภาพ และกล้องวิดีโอความละเอียดสูงโดรนติดกล้องสำหรับสำรวจพื้นที่จากมุมสูงและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆอีกมากมายที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่สำรองความจุสูงหลายสิบก้อน นายสมบัติและชูชัยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการตรวจสอบรายการอุปกรณ์ต่างๆด้วยความพึงพอใจพวกเขาทั้งคู่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในพลังของเงินตราและเทคโนโลยีพวกเขาคิดว่าไม่มีอุปสรรคทางธรรมชาติใดๆที่อุปกรณ์เหล่านี้จะเอาชนะไม่ได้ความหวาดกลัวหรือความเคารพต่อธรรมชาติที่แท้จริงนั้นเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับพวกเขา ดูนี่สิชูชัยนายสมบัติหยิบปืนไรเฟิลขึ้นมาลองเล็งผ่านกล้อง ด้วยไอ้นี่กับข้อมูลจาก จี พี เอส เราสามารถตามหาสัตว์ที่เราต้องการได้ทุกตัวไม่ต้องไปพึ่งไสยศาสตร์หรือลางสังหรณ์แบบพรานบ้านนอกหรอก ชูชัยหัวเราะเบาๆถูกต้องสมบัติ ยุคนี้แล้วใช้สมองกับเงินสิไม่ใช่เรื่องงมงายเราจ่ายเงินให้พรานนำทางก็จริงแต่หน้าที่หลักของเขาคือการนำทางตามแผนที่เราวางไว้จัดการเรื่องพื้นฐานแค่นั้นและส่วนเรื่องพิชิตป่าน่าเป็นหน้าที่ของเรากับอุปกรณ์พวกนี้ต่างหาก ณัฐพลยืนฟังอยู่เงียบๆคอยจดบันทึกและจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตามคำสั่งของเจ้านายแม้เขาจะไม่ได้มีความคิดเย่อหยิ่งเท่ากับนายสมบัติและชูชัย แต่ในฐานะคนเมืองและเป็นลูกจ้างเขาก็ยังคงเชื่อมั่นในพลังของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมากกว่าเรื่องเล่าลี้ลับที่ดูห่างไกลจากความเป็นจริงงอในชีวิตประจำวันของเขา อาหารสำเร็จรูปคุณภาพสูงสำหรับนักเดินทางที่ผ่านกระบวนการถนอมอาหารมาอย่างดี เพื่อให้คงรสชาติและคุณค่าทางโภชนาการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ราคาแพงสำหรับสังสรรค์ยามค่ำคืนแม้กระทั่งเก้าอี้พับได้ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อความสบายสูงสุดทั้งหมดถูกจัดเตรียมอย่างพิถีพิถันเพื่อให้การเดินทางเข้าสู่ป่าลึกที่สุดครั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งความสะดวกสบายในระดับที่ไม่ต่างจากการพักผ่อนในรีสอร์ทหรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมสรรพคณะของนายสมบัติอันประกอบด้วยนายสมบัติณัฐพลและชูชัยพร้อมด้วยสัมภาระมูลค่ามหาศาลก็ได้เวลาออกเดินทางรถยนต์ออฟโรดสมรรถนะสูงหลายคันที่ถูกดัดแปลงพิเศษสำหรับการเดินทางระยะไกลขนสัมภาระแน่นขนาดได้รับการตรวจสอบครั้งสุดท้ายก่อนจะพุ่งมุทยานออกจากถนนหนทางที่คุ้นเคยของเมืองหลวงเสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องเป็นเสียงแห่งความมั่นใจและความเย่อหยิ่งที่กำลังมุ่งหน้าสู่ผืนป่าอันเก่าแก่ พวกเขากำลังทิ้งเบื้องหลังคือโลกที่พวกเขาสามารถควบคุมได้ทุกอย่างด้วยเงินและอำนาจมุ่งหน้าสู่ดินแดนที่ไม่เคยมีใครอวดอ้างว่าควบคุมได้ดินแดนที่เต็มไปด้วยพลังเร้นลับที่พวกเขาเลือกที่จะมองข้ามด้วยความเชื่อมั่นในความพร้อมทางวัตถุที่สมบูรณ์แบบที่สุด โดยหารู้ไม่ว่าความพร้อมทางกายภาพและทรัพย์สินที่มากมายมหาศาลนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยชีวิตพวกเขาได้จากภัยคุกคามที่แท้จริงซึ่งไม่ใช่แค่สัตว์ป่าแต่เป็นบางสิ่งบางอย่างที่ดำรงอยู่และปกปักรักษาป่าแห่งนั้นมานานนับศตวรรษ การเดินทางจากความโอ่อ่าของเมืองหลวงสู่ความสงบเงียบแต่แฝงเร้นอันตรายของพื้นที่ชายป่าใช้เวลาหลายชั่วโมงยิ่งขบวนรถยนต์ออฟโรดราคาแพงของนายสมบัติเคลื่อนห่างจากศูนย์กลางความเจริญไปมากเท่าไหร่ถนนลาดยางก็ยิ่งแคบลงขรุขระมากขึ้นก่อนจะกลายเป็นถนนลูกรังสีแดงที่เต็มไปด้วยฝุ่นคลีฟุ้งกระจายเมื่อรถแล่นผ่านทิวทัศน์สองข้างทางเปลี่ยนจากตึกสูงระฟ้าและป้ายโฆษณาขนาดใหญ่กลายเป็นทุ่งนาเขียวขจีเนินเขาเตี้ยๆและในที่สุดก็เข้าสู่เขตของผืนป่าที่เริ่มปรากฏให้เห็นเป็นแนวสีเข้มทึบอยู่ลิบๆพวกเขาเริ่มผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งกระจัดกระจายอยู่ริมแนวป่าเป็นหมู่บ้านที่ยังคงวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมบ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวปลูกยกพื้นสูงผู้คนแต่งกายเรียบง่ายใช้ชีวิตอย่างสงบตามจังหวะของธรรมชาติเมื่อขบวนรถยนต์คันใหญ่ดูแปลกตาและทันสมัยอย่างยิ่งเคลื่อนผ่านเข้าไปชาวบ้านที่กำลังทำกิจกรรมต่างๆอยู่ทั้งเด็กผู้ใหญ่คนชราต่างก็หยุดชะงักและหันมามองด้วยสายตาที่หลากหลาย สายตาเหล่านั้นไม่ใช่สายตาต้อนรับขับสู้เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป แต่มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยความกังวลและแววตาที่คล้ายจะสื่อความหมายบางอย่างที่ซับซ้อนกว่านั้นชาวบ้านหลายคนกระซิบกระซาบกันเองเมื่อเห็นรถยนต์ติดฟิล์มทึบขับผ่านบางคนส่ายหน้าช้าๆราวกับไม่เห็นด้วยกับการเดินทางครั้งนี้เด็กๆบางกลุ่มหยุดเล่นและยืนนิ่งจ้องมองด้วยความหวาดระแวง ขณะที่รถคันหนึ่งในขบวนชะลอความเร็วลงเพื่อหลบหลุมบ่อขนาดใหญ่ณัฐพลซึ่งนั่งอยู่ด้านหน้ากับคนขับและมีพรานบุญกับแดงนั่งอยู่เบาะหลังสังเกตเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนม้านั่งใต้ร่มไม้ใหญ่ข้างทางเขามีใบหน้าที่เหี่ยวย่นตามกาลเวลาและแววตาที่ดูผ่านโลกมาอย่างยาวนานเมื่อชายชราเห็นรถยนต์และผู้คนในรถเขาก็ลุกขึ้นยืนช้าๆและพยายามกวักมือเรียกพร้อมทั้งเปล่งเสียงพูดอะไรบางอย่างในภาษาท้องถิ่นที่พวกเขาฟังไม่เข้าใจ พรานบุญซึ่งนั่งมองออกไปเงียบๆตลอดทางเห็นท่าทีของชายชราและเข้าใจได้ทันทีว่านั่นคือสัญญาณเตือนแต่เขาก็ยังลังเลว่าจะอธิบายให้นายจ้างฟังอย่างไรดี ในรถคันหลังสุดที่รู้รักว่านายสมบัติและชูชัยไม่ได้ใส่ใจกับท่าทีของชาวบ้านมากนักพวกเขากำลังพูดคุยถึงแผนการล่าสัตว์ที่จะถึงนี้อย่างกระตือรือร้นเมื่อเห็นชายชราพยายามเรียกและท่าทีของชาวบ้านคนอื่นๆนายสมบัติเพียงแค่ปลายตามองด้วยความไม่สนใจ ดูสิชูชัยพวกคนบ้านนอกนี่ก็เป็นแบบนี้และเห็นอะไรแปลกๆหน่อยก็ตื่นตูมไปหมดคงจะเตือนเรื่องงูเรื่องเสืออะไรทำนองนั้นมั้ง นายสมบัติพูดด้วยน้ำเสียงเหยียดๆพร้อมหัวเราะในลำคอเล็กน้อย ชูชัยเสริมขึ้นหรืออาจจะเตือนเรื่องผีสางนางไม้ตามความเชื่อของพวกเขา พวกนี้เชื่อเรื่องงมงายฝังแน่นในหัว ณัฐพลซึ่งได้ยินคำพูดของนายจ้างผ่านวิทยุสื่อสารภายในกลุ่มรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อยเขาเหลือบมองไปยังพรานบุญซึ่งนั่งเงียบอยู่เบาะหลังและเห็นพรานบุญมีสีหน้าหนักใจณัฐพลพอจะเดาได้ว่าคำเตือนของชาวบ้านอาจไม่ใช่เรื่องงูหรือเสือธรรมดาแต่เขาไม่กล้าคัดค้านหรือสอบถามนายสมบัติออกไปตรงๆแม้จะมีความพยายามส่งสัญญาณเตือนทั้งจากสายตาที่กังวลของชาวบ้านการกระซิบกระซาบหรือแม้แต่ท่าทีของชายชราที่พยายามเรียกแต่คณะผู้มาเยือนจากเมืองหลวงกลับเลือกที่จะเพิกเฉยและมองข้ามคำเตือนเหล่านั้นไปทั้งหมดด้วยความมั่นใจในความรู้ความมั่งคั่งและเทคโนโลยีที่พวกเขามีพวกเขาคิดว่าตัวเองอยู่เหนือเรื่องงมงายหรือความกังวลของคนท้องถิ่นขบวนรถยังคงเคลื่อนที่ต่อไปไม่ได้หยุดรับฟังคำเตือนใดๆเมื่อทิ้งหมู่บ้านสุดท้ายไว้เบื้องหลังความรู้สึกของความห่างไกลจากโลกที่คุ้นเคยก็เริ่มเด่นชัดขึ้นป่าทึบสีเข้มทึมอยู่ตรงหน้าแล้วอากาศเริ่มเย็นลงและชื้นมากขึ้นกลิ่นดินและใบไม้แห้งลอยมาตามลมแทนที่กลิ่นควันพิษและน้ำหอมราคาแพงพวกเขากำลังก้าวเข้าสู่เขตแดนแห่งธรรมชาติที่ยังคงความบริสุทธิ์และความอันตรายอันเร้นลับที่รอคอยการมาถึงของพวกเขาอยู่ หลังจากที่ขบวนรถยนต์ของคณะนายสมบัติเคลื่อนตัวห่างจากหมู่บ้านสุดท้ายไปพอสมควรและลึกเข้ามาในแนวป่าชั้นนอกที่เริ่มทึบ และเงียบสงัดกว่าเดิมพรานบุญในฐานะผู้นำทางก็ได้ให้สัญญาณหยุดเขาเลือกพื้นที่ลานกว้างพอเหมาะที่ไม่ไกลจากแหล่งน้ำเล็กๆเป็นจุดสำหรับตั้งแคมป์แห่งแรกในคืนนี้แม้จะยังไม่ใช่พื้นที่ป่าชั้นในที่นายสมบัติหมายมั่นจะเข้าไปล่าสัตว์หายาก แต่ที่นี่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่พาพวกเขาห่างจากโลกที่คุ้นเคยออกมาไกลลิบแล้ว อุปกรณ์ตั้งแคมป์อันทันสมัยราคาแพงถูกขนลงมาจากรถอย่างรวดเร็วเต็นท์ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งง่ายและมีฟังก์ชันพิเศษ ถูกกางขึ้นในเวลาไม่กี่นาทีเก้าอี้สนามแบบพับได้ถูกจัดวางรอบกองไฟชั่วคราวที่พรานบุญก่อขึ้นอย่างชำนาญโคมไฟ แอล อี ดี กำลังสูงถูกเปิดใช้งานส่องสว่างไปทั่วบริเวณแคมป์ราวกับพยายามขับไล่ความมืดมิดที่กำลังคืบคลานเข้ามาบรรยากาศของการตั้งฐานบัญชาการในป่าดูสะดวกสบายและมีเทคโนโลยีนำหน้าอย่างที่กลุ่มนายทุนต้องการ เมื่อตะวันคล้อยต่ำลงจนลับขอบฟ้าแสงสีส้มแดงสุดท้ายก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็วป่าที่เคยมีแสงสว่างรำไรก็ถูกกลืนกินด้วยความมืดสนิทเสียงของนกและสัตว์ป่าที่ออกหากินในเวลากลางวันเริ่มเงียบเสียงลงถูกแทนที่ด้วยเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ดังระงมและเสียงกรีดร้องแหลมสูงของแมลงหรือสัตว์กลางคืนที่ไม่คุ้นหูความเย็นเยียบของอากาศยามค่ำคืนในป่าเริ่มแผ่ซ่านเข้ามาบรรยากาศโดยรอบแคมป์เริ่มเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่ความมืดและความเงียบตามปกติของป่าในยามค่ำคืนแต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย พรานบุญซึ่งนั่งนิ่งอยู่ข้างกองไฟลอบกวาดสายตามองไปยังแนวป่าที่มืดทึบรอบตัวใบหน้ากร้านแดดของเขาดูเคร่งขรึมกว่าปกติเขาสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ ในบรรยากาศที่แคมป์แห่งนี้ ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากในความมืดความรู้สึกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากความกลัวงูกลัวเสือหรือสัตว์ป่าทั่วไปที่เขาคุ้นเคยแต่มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ขนลุก เป็นความรู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นและไม่เป็นมิตร แดงลูกชายบุญธรรมของพรานบุญซึ่งกำลังช่วยณัฐพลจัดเก็บสัมภาระชิ้นสุดท้ายแสดงอาการหวาดหวั่นยังเห็นได้ชัดเป็นคนแรกใบหน้าของเขาซีดเผือดแววตาเต็มมองไปด้วยความตื่นตระหนกเขามองไปยังพุ่มไม้ทึบที่อยู่นอกรัศมีแสงไฟด้วยความกลัวตัวของเขาเริ่มสั่นเทาเล็กน้อยและเขาขยับเข้าไปยืนใกล้ๆพรานบุญอย่างไม่รู้ตัว พ่อผมรู้สึกแปลกๆในป่านี้ครับแดงกระซิบเสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เหมือนมีใครมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับบรรยากาศมันน่ากลัวกว่าป่าที่อื่นที่เราเคยมาตั้งแคมป์นะพ่อ พรานบุญพยักหน้าช้าๆเขาเข้าใจความรู้สึกของแดงดีแต่ยังคงรักษาท่าทีสงบนิ่งไว้ไม่ต้องการให้นายจ้างทั้งสองคนสังเกตเห็นความกังวลที่เขาสัมผัสได้แต่ลึกๆในใจเขารู้ว่าสิ่งที่แดงรู้สึกและสิ่งที่เขาสัมผัสได้นั้นคือสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนว่าพวกเขาได้ก้าวเข้ามาสู่เขตแดนที่ไม่ใช่แค่ป่าแต่เป็นอาณาเขตของบางสิ่งบางอย่างที่เราคอยอยู่ ในขณะที่พรานบุญและแดงเริ่มสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ไม่ชอบมาพากล นายสมบัติกับชูชัยยังคงสบายใจพวกเขากำลังนั่งจิบเครื่องดื่มราคาแพงและพูดคุยถึงความตื่นเต้นของการล่าในวันพรุ่งนี้พวกเขาองค์ว่าความมืดมิดของป่าเป็นเพียงฉากหลังของการผจญภัยที่วางแผนไว้ไม่ได้รับรู้ถึงพลังงานลึกลับที่แฝงตัวอยู่ในความเงียบงันนั้น อากาศดีนะสมบัติชูชัยพูดพลางสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดดีกว่าอยู่ในเมืองเป็นไหนๆพรุ่งนี้เราจะได้ลองปืนใหม่กับสัตว์ป่าจริงๆสักที นายสมบัติยิ้มอย่างพอใจแน่นอนชูชัยการมาครั้งนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่ฉันรับรองเขาไม่ได้สังเกตเห็นใบหน้าที่ซีดเผือดของแดงหรือแววตาที่เต็มไปด้วยความกังวลของพรานบุญสำหรับพวกเขาสิ่งเหล่านี้คือเรื่องเล็กน้อยที่เกิดจากความอ่อนไหวหรือความเชื่อที่งมงายของคนท้องถิ่น เมื่อค่ำคืนมาเยือนอย่างสมบูรณ์แสงไฟสว่างไสวของแคมป์ดูเหมือนจะตัดขาดพวกเขาออกจากความมืดมิด และสิ่งเร้นลับที่ซ่อนตัวอยู่ภายนอกแต่สำหรับพรานบุญและแดงพวกเขารู้ดีว่าแสงไฟนี้ไม่ได้ช่วยป้องกันพวกเขาจากบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นสิ่งที่กำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่จากเงามืดและรอคอยเวลาที่เหมาะสม ความสงบเงียบของคืนแรกในป่าแห่งนี้ไม่ใช่ความสงบที่แท้จริงแต่มันคือความเงียบที่รอคอยเสียงกรีดร้องที่จะดังขึ้นในไม่ช้า เมื่อแสงแรกของวันสาดส่องผ่านหมู่แมกไม้หนาทึบเหนือศีรษะกรองลงมาเป็นลำแสงสีทองอ่อนๆต้องผืนป่าที่ยังคงความชื้นจากน้ำค้างยามค่ำคืนคณะล่าสัตว์ของนายสมบัติก็เตรียมพร้อมอาอกเดินทางสู่ป่าลึกยิ่งกว่าเดิมอุปกรณ์ล่าสัตว์ราคาแพงถูกตรวจสอบอีกครั้งปืนไรเฟิลถูกบรรจุกระสุนนายสมบัติและชูชัยดูตื่นเต้นกับการผจญภัยที่กำลังจะมาถึง การล่าสัตว์ในแบบฉบับของกลุ่มนายทุนแตกต่างโดยสิ้นเชิงจากการล่าของพรานพื้นถิ่น ที่อาศัยความรู้ความอดทนและการอ่านสัญญาณจากธรรมชาติพวกเขาพึ่งพาเทคโนโลยีเป็นหลักกล้องส่องทางไกลประสิทธิภาพสูงถูกยกขึ้นส่องสำรวจไปไกลสุดลูกลูกตาแผนที่และพิกัดจาก จี พี เอส ถูกนำมาใช้เพื่อนำทางไปยังจุดที่คาดว่าจะมีสัตว์ป่าชุกชุมพวกเขาเดินอย่างค่อนข้างมีเสียงดังไม่มีความจำเป็นต้องอำพรางตัวมากนักเพราะเชื่อมั่นในพลังของปืนและอุปกรณ์ที่สามารถเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าได้อย่างตรงไปตรงมา พรานบุญและแดงทำหน้าที่นำทางไปข้างหน้าอย่างเงียบๆดวงตาคมกวาดมองไปรอบๆอย่างไม่หยุดนิ่งไม่ใช่แค่การหาเส้นทางที่เหมาะสมแต่เป็นการอ่านสัญญาณเล็กๆน้อยๆที่ธรรมชาติส่งผ่านมาเสียงนกเสียงแมลงร่องรอยบนพื้นดินกลิ่นที่ลอยมาตามลมทุกอย่างคือข้อมูลสำคัญสำหรับพวกเขา แต่ในไม่ช้าพรานบุญก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างป่าในยามเช้าที่ควรจะเต็มไปด้วยเสียงของสิ่งมีชีวิตกลับเงียบผิดปกตินกที่ควรจะส่งเสียงร้องทักทายวันใหม่ กลับเงียบกริบสัตว์เล็กๆที่มักจะวิ่งพล่านตามพื้นดินหรือกระโดดไปมาตามกิ่งไม้ก็แทบไม่ปรากฏตัวร่องรอยสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่ควรจะพบในบริเวณนี้ก็มีอยู่น้อยมากหรือถ้าพบก็ดูเก่ากว่าที่ควรจะเป็นราวกับว่าสัตว์ทั้งหลายในป่าแห่งนี้ได้พากันหลบหนีหรือหายไปไหนบางแห่ง พ่อป่านี้มันเงียบจังนะครับแดงกระซิบกับพรานบุญด้วยน้ำเสียงกังวลเหมือนเหมือนไม่มีสัตว์อะไรเลย พรานบุญพยักหน้าช้าๆใบหน้าของเขาฉายแววครุ่นคิดใช่แดงพ่อก็รู้สึกเหมือนกันปกติป่าเวลานี้ไม่เงียบแบบนี้สัตว์ป่ามันมันดูไม่เป็นธรรมชาติ พวกเขาพยายามอธิบายความผิดปกติที่สังเกตเห็นให้นายสมบัติและชูชัยฟังแต่ก็ได้รับแต่การปัดตกไปอย่างไม่ใส่ใจ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงที่สัตว์หากินยากก็ได้พรานบุญหรือไม่ก็เรายังเข้ามาไม่ลึกพอนายสมบัติกล่าวอย่างไม่แยแส ใช้ จี พี เอส นำทางไปเลยไปตรงพิกัดที่เราทำเครื่องหมายไว้ว่าน่าจะมีสัตว์ป่าตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นดีกว่าเสียเวลามามัวแต่ฟังเสียงนกเสียงกาทำไม ชูชัยเสริมขึ้นใช่ใช่เรามีเทคโนโลยีช่วยไม่ต้องมาเดินเดาสุ่มแบบวิธีเก่าๆหรอก แค่พานำทางไปให้ถูกก็พอ แม้จะถูกเร่งเร้าและมองข้ามความกังวลแต่พรานบุญและแดงก็ยังคงสังเกตการต่อไปยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่สัญญาณความผิดปกติก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆบางครั้งพอวกเขาได้ยินเสียงพุ่มไม้ไหวอย่างรุนแรงจากระยะไกลราวกับมีสัตว์ขนาดใหญ่วิ่งหนีเอาชีวิตรอดแต่เมื่อเข้าไปตรวจสอบก็ไม่พบร่องรอยอะไรที่ชัดเจนหรือบางทีก็พบรอยเท้าสัตว์ที่ดูตื่นตระหนกวิ่งกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศและทางอย่างผิดปกติ พรานบุญรู้โดยสัญชาตญาณของพรานว่าสัตว์ป่าเหล่านี้ไม่ได้กำลังหนีมนุษย์ หรือหนีสัตว์ผู้ล่าตามปกติแต่พวกมันกำลังหนีบางสิ่งบางอย่าง ที่น่ากลัวยิ่งกว่าและการที่สิ่งมีชีวิตในป่าทั้งหมดแสดงอาการผิดปกติพร้อมๆกันเช่นนี้เป็นสัญญาณเตือนภัยที่ดังที่สุดเท่าที่ธรรมชาติจะส่งได้ ความกังวลของพรานบุญและแดงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณพวกเขาเริ่มตระหนักว่าป่าแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงอแค่ป่าที่มีสัตว์ป่าธรรมดาอาศัยอยู่ตามที่นายจ้างคิดแต่เป็นสถานที่ที่ถูกครอบงำโดยพลังงานบางอย่างที่ทำให้สรรพสัตว์ต้องหวาดผวาสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าอาถรรพ์ หรือผีโพงอาจไม่ใช่แค่เรื่องเล่าหมายเสียแล้ว วันแรกของการล่าสัตว์ในป่าลึกดำเนินไปท่ามกลางความเงียบที่น่าอึดอัดและความผิดปกติของธรรมชาติที่สัมผัสได้ชัดเจนสำหรับพรานนำทางนายสมบัติและชูชัยยังคงมุ่งมั่นกับการล่าตามแผนของตัวเองไม่ได้ให้ความสำคัญกับสัญญาณเตือนที่มองไม่เห็นเหล่านี้เลยแม้แต่น้อยขณะที่พรานบุญและแดงได้แต่เดินนำทางไปข้างหน้าด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งและกังวลใจอย่างยิ่งรอคอยว่าความผิดปกติที่พวกเขาพบเห็นนี้ จะนำไปสู่เหตุการณ์อะไรต่อไปในความมืดมิดที่กำลังจะมาถึงในคืนนี้